68นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมช่อง YouTube พ่อใหญ่แมบตอนนี้อยู่ที่เขาวงเด้อพี่น้อง
เครื่องเสียงดังไกลมากคุณผู้ใด
มาเที่ยวงานมหกรรมภูไทยนานาชาติอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อยู่โรงเรียนบ้านโพนสว่างกับโหยิน ผู้โรยนี่ยิน แต่ เงิน
เสียงกระทึกคือโคมกันเลยครับเพิ่นกำลังแห่กลองยาว
ค่ะสำหรับผู้จัดงานโดยเฉพาะท่านนายกวิภาวีบุญเรืองทุ่มสุดตัว เครื่องเสียงจ้างมา 250,000 จาก
แห่กลองยาวกันครับพี่น้อง
ทีมงานของอัดค่ะ
โอ้นะครับ
เป็นเครื่องเสียงที่นำมาใช้ในการประกอบงานผู้ไทยนานาชาติของอำเภอเขาวงปีนี้ตลอดงานตั้งแต่วันที่
เพื่อนนะครับคณะหนึ่งกำลังมา
19 ถึงวันที่ 23 บ่ต้องห่วงนะคะลูกคันผู้ใดอยากพูดว่าเครื่องเสียงมันดีไม่มันดีขึ้นมาเว้าน้ำแม่ นะคะ แม่สิเอาไม้ให้เว้าให้ลูกแต่ว่าว่าไม้คือแม่
มุ่งหน้ามาจากลำน้ำยังพุ่นนะพี่น้อง <laughs>
ค่อยๆประดัง
ทางหน้าพุ่นวัดกุสิมขุมเก่าพุ่นนะครับ
นะครับ ต่อจากงานผู้ไทยนานาชาติเอาไปพ้นละเอางานประกาศาสตร์ต่อบัดนี้เฮางานมหกรรมกองยาวภาวาของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับของเฮา
กำลังเอายาวเอายาวมา พุ่นนะครับอยู่ใกล้ๆพุ่นละ
ต้องขอบคุณทางด้าน วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับต่อจากท่าน
เสียงอาจสิตีกันไปตีกันมาเด้อพี่น้อง
นายกวิภาวีบุญเรืองแล้วก็จะมีของท่านวัฒนธรรมจังหวัด ประภัสสรนะครับพญานอนะครับวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ามาแล้วครับการประกวดนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปคุณครูบอกแดงครับตอนนี้เข้ามาแล้วเป็นวงแรกครับ เป็นสอหมางโพนจากอำเภอนาคูบ้านจานเด้อ
โอ้ยเป็นทีมงาน
มีตาลูกศิษย์ผู้แดงทั้งนั้นได้เมืองดีๆเด้อบัดนี้
โอ้ยเป็นทีมงานบ้านจานเด้
บ้านจานบ้านจาน
อ อันอาจารย์อยู่จากศิลป์อีสานเคยไปสอนให้เพิ่นจังไดลูกศิษย์ผู้ใดกันเดียว
รู้สึกว่าสิเป็นคณะใหญ่เลยพี่น้องคณะนี้
ให้เห็นกัน สำหรับสอบ้างโพนนี่เป็นตาญาติได้ซื้อน่ะ อันจอมปลวกโพนอยู่ไสคือที่พากันไปคุดไปบ้านจนเบิดนั่นเนาะ
นี่ครับบรรยากาศ กำลังเข้ามานะครับ
สอม้างโคนนะคะสอม้างโคนคุณครูคุณคะขออนุญาตดิฉันจะขอเข้าไปพูดในรถได้ไหมคะเพราะว่าพอเสร็จงาน 5 วันค่ะ
กลองยาวงานมหกรรมภูไทยนานาชาติอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ พี่น้องที่เข้ามาชมก็ดูไลฟ์ถ้าไปดูใน YouTube อันดับหนึ่งของประเทศตอนนี้งานผู้ไทยนาชาติ68วงพันศรี เต็มหลายผู้หลายคนก็ ทักมาถามว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับก็อยู่ในเพจที่นี่เขาวงบ้าง นะครับของเพจเทศบาลตำบลกุดสิมนะครับมีโอกาสกดไลค์กดแชร์ 3-4
ไม่หลายค่ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะถ้าท่านใดสนใจจะ ดูนะคะงานผู้ไทยนานาชาติตั้งแต่พิธีเปิดวันแรกมาเลยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในพิธีเปิดเข้าไปในช่องของที่นี่เขาวง
ม้วนครับพี่น้องม้วน
หรือเทศบาลตำบลกุดสิมสิเห็นเบิดกิจกรรมในงานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับวงกลองยาวสอมา
ฮึฮึฮึ
สอมาโพนครับมาแล้ว
มาแล้ว
นางรำส่วนมากก็เป็นโรงเรียนนาโพพัฒนาการ
นี่ครับบรรยากาศแห่กลองยาวในงานมหกรรมภูไทยนานาชาติอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อบต ปีกายร่องแชมป์ รุ่นประชาชนนี่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ18ก็สุดยอดนะครับ กรรมการหนักใจไหม ท่านคุณครูธัญญาท่านคุณครูบุญเลิศท่านคุณครูปรีดาท่านคุณครูแบงค์ปีนี้เราเชิญมา3 คนที่สุดเลยปีนี้
โอ้ยแต่ละพี่เฮิร์น้ำเจิดเอาเลยแต่ละทีมนะพี่ไม่ธรรมดา คนน่ะเอาเมิดทีมเมิดวงคุณน่ะท่ารำท่าฟ้อนประกอบกลองยาวนะคะก็มีลีลาทั้งเร้าใจทั้งอ่อนช้อยงดงามนะคะเราจะถ่ายทอดออกมาในจังหวะการฟ้อนรำประกอบดนตรีกลองยาวนะคะ
งามบ่พี่น้องงามบ่
ครับก็ เป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างวัยรุ่นเยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ สองล้านคนจากบ้านจาน แล้วก็ลูกหลานอำเภอเขาวงของเราด้วยนะครับก็ถือว่าเราได้แสดงตัวตน นะครับได้บางส่วน ที่จะลืมไม่ได้ท่านคุณครูแดงครับสสประเสริฐบุญเรืองเนาะ อีกแม่งานใหญ่ของเราให้ความสำคัญ
ใช่ค่ะ
น้ำก้นกันใส่ไล่เง่าเป็นเพื่อที่ท่านผู้แดงครับยังมาเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับบรรยากาศงานมหกรรม ภูไทย
คนนะ
วันนี้
นานาชาติคณะกลองยาวครับ
ขบวนกลองยาวนะคะยังมาเร
สาวผู้ไทยสวยๆนั่นเลยครับ
ื่อยๆนะคะตามถนนเส้นเขาวง
มีแต่ผู้งามๆผู้จบผู้งามครับสาวภูไทย
นาคูนะคะตอนนี้
เออคุณนะครับกลองยาว
มาจากบ้านจานนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลโนนนาจาท่านนายกไพศาลวานิสุจิตนะคะ
ครับผมก็ชนก็ว่าได้ ด้วยอานิสงส์ท่านคุณครูประภัสศรี วงที่เข้ามาประกวดผ่านงานผู้ไทยนาชาติที่นี่มีคิวงาน
บรรยากาศกลองยาว มหกรรมภูไทยนานาชาติอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
คิวงานบดปีเด้ผ่านงานผู้ไทยมานานาผู้ใดกับมาจ้างกองเงาผลงานเจ้าอยู่ไสวะประกวดงานผู้ไทยนานาชาติมาแล้วคนว่าจากราคาหลักพันตอนนี้คันต่ำ15,000นั่นคุณครูประภัสศรีครับ
นี่ผ่านไปหนึ่งคณะ
ก็เดินตามรอยนะคะหลังจากที่วงกลองยาวนะคะที่
ก็ไปมันก็สิเลี้ยวขวาเข้าลานครับ
ไปชนะการประกวดหรือไปร่วมการประกวดนะคะก็จะมีงานเข้ามาตลอดนะคะ
เข้าลานจัดการแข่งขันอยู่ทางพุ่นครับ
โดยเฉพาะวง